Get ready, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ วันนี้แตงจะพามาชมนะคะ รถที่หล่อที่สุดในตอนนี้เลยนะคะกำลังเป็นที่นิยมมากนะคะสำหรับลูกค้ากลุ่มครอบครัวนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ Ford Everest Wildtrak นะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เดี๋ยวนี้แตงจะพาไปชมค่ะว่าเขามีออปชันอะไรเด็ดๆบ้างนะคะ แล้วก็ไล่สีให้ชมเลยว่ามีสีอะไรให้เลือกบ้างสำหรับเจ้า Everest Wildtrak ตัวนี้นะคะ แล้วก็ก่อนไปชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวลืมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ขอไล่ข้อมูลทางเทคนิคก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ Everest สี่คูณสี่ กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ สองร้อยสิบ ค่ะ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบ Electric Shifter นะคะ กระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ Everest Wildtrak พร้อมตัวอักษร Wildtrak สีดำติดฝากระโปรงหน้า ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติ และระบบป้องกันไฟแยงตา เทคโนโลยีช่วยการขับขี่ขั้นสูง ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ พร้อมระบบ Stop and Go และระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ ยี่สิบ นะคะ พร้อมยางขนาด สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมรถหลังจากการชน มีหลังคา panoramic moonroof ราวหลังคาแบบยกสูง ถุงลมนิรภัย เจ็ด จุด ระบบช่วยโทรฉุกเฉิน สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าและด้านหลัง ระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขา เอช ดี ซี ระบบตรวจจับรถในจุดบอด และระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอด ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง ระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการประทะ Everest Wildtrak มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะด้วยนะคะ และระบบตรวจเช็คลมยางอ่อน ตัวนี้จะมีเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ และอุปกรณ์ความปลอดภัยที่สำคัญนะคะ ที่มากับเจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีพร้อม Electric Brake Booster ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน เอช แอล เอ และระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำหรือว่ารอมนั่นเองค่ะ พาชมที่ภายในกันนะคะ ภายในสีดำตกแต่งสไตล์ Wildtrak มีแท่นชาร์จไร้สาย หน้าจอแสดงผลบนหน้าปัดแบบสีขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว เบาะหนังและหนังสังเคราะห์สีดำ พร้อมเดินด้ายสีส้ม และโลโก้ Signature Wildtrak ที่เบาะคู่หน้าค่ะ เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา หน้าจอแสดงผลจอสีแบบสัมผัส Multi-Touch ขนาด สิบสอง นิ้ว รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto Sync โฟร์ เอ ภาษาไทย พร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธ ระบบ Ford Pass Connect ลำโพงที่ แปด ตำแหน่งเลยค่ะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ หก โหมดค่ะ ตรงนี้นะคะ เบรกมือไฟฟ้า หน้าจอค่อนข้างใหญ่มากๆเลยค่ะ ผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางสะดวกสบาย พร้อมมีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มีที่วางแก้วตรงกลางด้วยค่ะ เบาะแถวที่สองพับลงมาได้นะคะ อันนี้คือด้านเบาะแถวที่สามค่ะ มีที่ปรับพัดลมนะคะ ที่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็ปลั๊กไฟด้วยค่ะ ตัวเบาะแถวที่สองนะคะ ก็พับแบ่งฝั่งได้ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้เลยค่ะ ตัวที่วางแก้วนะคะ ก็ดึงออกมาใช้งานได้แบบง่ายๆแบบนี้นะคะ วางได้สองแก้วเลยค่ะ ตอนเก็บนะคะ ก็แค่ดันเข้าไปแบบนี้ค่ะ ตัวด้านท้ายนะคะ ประตูเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีค่ะ ที่วางสัมภาระท้ายก็กว้างขวางจุๆแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับออปชันของเจ้า Everest Wildtrak ตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะกำลังสนใจอยู่นะคะ ยังลังเลอยู่นะคะ ทักมาปรึกษาแตงก่อนได้เลยนะคะ ที่ คิว อาร์ Code นี้ค่ะ หรือว่าโทรด่วนที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ค่ะ แต่ก่อนจากกันไปนะคะ ขออนุญาตฝากโปรเจ้าคันนี้ไว้ก่อนนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หนึ่ง จุดกว่านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากรู้นะคะ ทักมาหาแตงได้เลยนะคะ เดี๋ยวบอกให้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ยังไงติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย